แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาตอนเท
หายไปแล้ว
อ่ะ
แต่ตอนเท เขาจะได้รู้ว่าซื้อแกงถุงมากิน คนดูเชื่อไหมล่ะ ทำเองครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอเอ้ยไอ้นั่นเหรอ เอาเราไก่นะ
อืมก็
ก็เยอะนะ <laughs> อุ้ย เยอะจัง
โอ้โห
เยอะมาก
อันนั้นด้วยสิบบาทแสดงว่าอันนั้นสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่สี่สิบหรอ สี่สิบหรือห้าสิบ
อาจจะหกสิบ
ฮะ
หกสิบ
อันนี้เหรอ
นี่เป็นไก่
เจ็ดสิบ ทั้งหมดเป็นอะไรอ่ะ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหรอ อันนี้ห้าสิบหรือเปล่านี่ยี่สิบนะ
เอาเหรอแม่นเหรอว่าท่าน
ใช่ อุ้ยโลนโลนเดี๋ยวชิมก่อนนะ
ไม่ได้ใส่น้ำปลา เห็นมันตอนบ่ายไงเลยไม่กล้าไม่กล้าเติม
อืม ตักน้ำมันออกมันจะร่นไหมอ่ะ
ทำไมจะต้องหมุน โดนช่างมัน เช็ดเอา
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ว้าย
มันเป็นไก่ใช่ไหมพ่อเนี่ย
หืม
เป็นไก่ใช่ไหมเป็นก๋วยเตี๋ยวตีนไก่
ใช่ มีไก่
เตี๋ยวเกาเหลาตีนไก่ ทำไมแกดูจะสั่งเลยสั่ง กับข้าว
อือหือ อร่อยเนาะ สุดยอดไหมล่ะ
อืม ไหนโทรศัพท์ครับ เอามา
อืม กำลังเปื่อย
เนาะนี่อะไร
โอ้โหดู
ปลาเอาด้วยค่ะ
อืม โฆษณา
ว่าจะรักเธอวันนี้
เฮ้ยนี่มันเพลงแก๊งเรานี่หว่า
แก๊งเดินเติมที่เชียงใหม่
ไปดีครับ
มาดิ
จริงๆแล้ว การกินอ่ะใช่ใช่ใช้กล้องมือถือถ่ายจะดีกว่า ไม่ต้องตัดต่อเลย ยาวเลย
อ๋อ มันไม่ตัดนะเนาะ
ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ห้อง กูอย่างชอบคำถามเลย
คำถาม ต้องทำเสียงใส่อ่ะ เสียงเคี้ยว
ผมชอบขนมยี่ห้อนี้มาก มันชื่อยี่ห้อมินิคุกกี้ท่านผู้ชม ก็รู้ว่าอ้วนนะ กินคุกกี้ยังไงก็อ้วนแน่นอนท่านผู้ชม ผมชอบมาก ตอนเด็กๆอ่ะ เคยกินได้แค่วันละสองถุง แม่ให้เงินแล้วก็ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่พอโตมาแล้วแบบ พอเริ่มมีเงิน
เสียงเคี้ยว
หาเงินเองได้ ซื้อยกแพ็คเลยฮะ อยู่ข้างนอก แดกทั้งวันท่านผู้ชม เราไม่ได้จ่ายนะ ผมชอบมาก มินิคุกกี้ ไม่ต้องจ้างผม ถ้าคุณผ่านไปผ่านมาหรือมีคนเอาคลิปวิดีโอนี้ไปให้ดู ไม่ต้องจ้าง ส่งมาให้ผมพอแต่ผมกินรีวิวให้
คนมันชอบ
อืม
คนมันชอบ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินพุงนะครับนะ วันนี้เราจะมาทำ คิว แอนด์ เอ กันนะครับ ผมถามตอบ ผมเนี่ยโพสต์ไปหน้า Facebook จะทำ คิว แอนด์ เอ ลุงช้างไม่กล้าคอมเมนต์ ลุงช้างเลยนะลุงช้างเขาทำ คิว แอนด์ เอ เช็คลุง
แต่พี่เกอร์กับไม่เพชรนะ
ไม่มีใครคอมเมนต์เกี่ยวกับลุงช้างเลย
พริกเผาเลยนะ
ไม่เป็นไรงั้นเรามาทำ
อืม
คิว แอนด์ เอแบบเป็นคุณธรรมดาก็ได้อ่า
พริกเผาผสมพริกพริกผง
ตามใจพวกมึงอะ
อ๋อจิ้มใจแปลกๆนะ
มา
ก็เป็นคนชอบใส่พริกสองอย่าง
คิว แอนด์เอหกปีแล้วทำไมยังอยู่แดกงบประมาณครับ
ให้รสชาติมันแบบออกไปสองทาง
อืม
มึงถามกูเหรอ เออ หกปีแล้วไม่ไปสิวะ ใจเย็นก่อนพี่จินครับแม่ผมพามาที่นี่แม่บอกสอนดีผมติวสอบที่นี่ดีไหมครับสู้ๆครับน้อง ไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลยเอาจริงจังได้ไหมถือว่าขอร้องกันนะเอาจริงจังได้ไหมเอาสาระได้ไหมคนเข้าไปดู คิว แอนด์ เอ เนี่ยเขาต้องการสาระนะพี่บอกสิ่งที่ภูมิใจในตัวเองมากที่สุดในการใช้หมดของเนี่ยครับแล้วก็ให้กำลังใจคนที่กำลังซึมๆหน่อยครับเออ ทำมีสาระอย่างเงี้ยอ่านคอมเมนต์กันบ้างพี่ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าพี่กินมินิคุกกี้
อืม
ผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากว่าอะไรคือแรงบันดาลใจในการทำทำไมพี่ปิมถึงทำ YouTube ครั้งแรกที่ผมทำ YouTube อ่ะผมไม่ได้นึกถึงเงินทองไม่ได้คิดถึงสิ่งตอบแทนนะท่านผู้ชมมันทำเพราะมันอยากทำแค่นั้นเลยเว้ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เงินหรือจะทำเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกถ้าเราอยากทำ YouTube อ่ะอยากให้ทำด้วยความชอบทำด้วยความแบบหลงไหลทำในความที่มันมี
Okay.
passion อ่ะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มจากตรงนั้นก่อนแต่ถ้าเราแบบเฮ้ยยูทูบเบอร์คนนั้นแม่งรวยไอ้ยูทูบเบอร์คนนี้แม่งหาเงินได้เฮ้ยกูจะต้องทำคลิปแล้วกูจะต้องได้เงินกูเอาเงินกูไปลงทุนซื้อกล้องแพงๆแบบนั้นโคตรอันตรายเลยตกลงมาโคตรเจ็บเลยการเริ่มต้นในการทำ
อืม
YouTube คือมือถือสักเครื่องหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับไม่เกี่ยวกับสิ่งที่น้องถามแต่อยากจะตอบสิ่งที่ภูมิใจในตัวเองมากที่สุดคือผมทำให้แม่ผมนั่งอยู่บ้านเฉยๆได้ฮะนั่นคือสิ่งที่ผมภูมิใจเลยคือผมสามารถเลี้ยงดูแกได้ทำให้แกตื่นเช้ามาไม่เครียดเรื่องเงินว่าพรุ่งนี้จะเอา
Okay.
อืม
อะไรกินเพราะตอนเด็กๆเนี่ยผมโตมาคือแม่ตื่นตีสี่ไปตลาดบางแคมาซื้อกับข้าวผัดกับข้าวอะไรแบบนี้ผมอยากให้แกสบายนะครับผมทุกวันนี้ก็สบายลูกมีเงินเดือนให้นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดนะแล้วรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากที่สุดเลยก็ให้กำลังใจคนที่กำลังเครียดหรือซึมหรืออยากจะทำ
อืมอืม
YouTube อะไรแบบนี้นะครับถ้าเรามัวแต่มีโปรเจกต์อยู่ในหัวผมพูดคำนี้บ่อยมากมีแต่ความคิดแต่ไม่ลงมือทำเราจะไม่มีวันประสบความสำเร็จเริ่มต้นทำ
อืม
YouTube ด้วยความรักและความชอบอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องเงินทำไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่เราชอบทำ
อืม
ทำไปก่อน
ในสิ่งที่เรารักสักวันหนึ่งมันจะเห็นผลท่านผู้ชมพี่ปิมเคยใช้เงินมากสุดวันละเท่าไหร่ชอบทำอาหารนะฮะแต่ไม่ชอบรูปฮะ
คนดูก็แนะนำ อันไหนไม่ดีคนดูก็แนะนำ
ผมใช้เงินมากที่สุดใช่ไหมปกติผมไม่ค่อยใช้เงินต้องบอกงี้วันนึงเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะวันนึงผมใช้เงินร้อยสองร้อยแต่ถ้าใช้เยอะที่สุดในชีวิตเนี่ยก็คือซื้อบ้านวันนั้นวันเดียวจ่ายสี่ล้านท่านผู้ชมเงินที่หามาทั้งชีวิตแม่งแบบผมถามว่าไม่ติดนะว่า
Okay.
แล้วเงินผมแม่งหายหมดบัญชีผมเหลือเงินติดบัญชีอยู่ไม่กี่พันนะ
อืม
ก็ได้บ้านหลังนี้มาก็คงเป็นเรื่องซื้อบ้านนะที่ใช้เงินเยอะที่สุด คิว แอนด์ เอ ขอ how to กินยังไงให้อ้วน หน่อยพี่ปิม ผมตีแล้ว หนูกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสลัดกระเพาะพี่พี่ขอเดือนเดียวพี่จัดให้
อืม
ไม่รู้จักหมูกระทะเหรอหมูกระทะย่างเนยบาร์บีคิวอะไรกันซีฟู้ดอะไรเงี้ยไม่รู้จักเหรอสิ่งพวกนั้นเนี่ยแดกอาทิตย์ละสามวันเนี่ยรับรองเลยเดือนหนึ่งรู้เรื่องเลยท่านผู้ชม เอ๊ะน้องลองเข้าดูแล้วน้องก็จะไม่อ้วนสมใจ แบบพี่อ่ะ พี่ปิมคิดยังไงกับผู้ชายกลัวเมียบ้างคะ เอาจริงๆเลยปะที่คุยกันแบบจริงๆแล้วตรงไปตรงมาแบบเปิดใจเลยนะผมว่านะผู้ชายเราอะไม่ได้กลัวเมียหรอกเอาจริงๆเลยที่ผมไม่ได้กลัวเมียทุกวันนี้ มุก มันเป็นมุก ชอบ
คำถามก็คือจะทะเลาะกันไปทำไมใช่ไหม
เลิกเขา เขาเขาไม่ชอบเมีย
เขาเป็นเมียจะหาเรื่องทะเลาะกันทำไม
แล้วแบบเมียเกรงใจมากกว่าถ้าเวลาเรารักกันแบบเรื่องเมียแบบไม่ได้เพราะอะไรเมียก็ควรเงียบต่างฝ่ายต่างง้อปัญหากันเล่นเลิกชีวิตแม่งจบไปนับหนึ่งใหม่สังเกตไหมทำไม
คนที่ทะเลาะกับเมียหรือ มีปัญหากับเมียน่ะก็คือแบบ
เวลาคนรักกันเลิก
นอกใจอะ
แล้วแบบชอบพูดว่าแบบ ลืมเขาไม่ได้เลยอะ
หาเรื่องบอกออกจากบ้าน
เลิกกันมันไม่ได้อยากเลิก
นู่นเหรอทางนู่นเหรอ
แต่มันด้วย ความใจร้อนอะเวลาคนเราใจร้อนอะมันจะแบบพุบพับ
อุ้ย อ๋อพ่อว่าซื้อรองเท้ามาเหรอ
ทุกอย่างมันจะตัดสินใจได้เร็วมากแล้วมันจะตัดสินใจแบบไม่ถี่ถ้วนเลิกไหมเลิกแล้วเออเลิกเลิกไปนึกออกปะทั้งทางที่จิตใต้สำนึกจริงๆมึงอาจจะไม่อยากเลิก
เอาไหมเอาปลาไหม เอาปลาไหม เอาป่ะ
คุยเรื่องอะไร
มันด้วยความใจร้อนเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ผนวกกับเรื่องกลัวเมียถ้าเราเงียบปล่อยมันพูดไปปล่อยมันด่าปล่อยมันบ่นไปคนอื่นแซวว่าเรากลัวเมียแต่เรารู้อยู่แก่ใจไงว่ามันคือความเกรงใจ
อืม
เกรงใจ พี่เปรมครับผมมีเรื่องมาปรึกษาฮะคือมีเพื่อนผมเนี่ยที่เล่นเกมมาด้วยกันตลอดเนี่ย
เอาข้าวไหม
ว่า
ฝีมือมันไม่ดีเท่าผมอะมันเป็นไก่ให้ผมเคี้ยวมาตลอดแล้วเมื่อวานนะเล่นอยู่อ่ะมันขู่ว่าจะประทัดมาปาที่บ้านผมไอคนนี้มันพูดจริงทำจริงด้วยนะพี่ว่าควรทำไงดีอ่ะอันดับแรกฮะเลิกเอารูป
L'Oreal ยู วี Defender Invisible Series เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ
หาข้าวใช่ไหม
แล้วเอารูปนี้มาใส่อะ
เขาไม่ตีกัน
มึงก็ไม่ต้องไปเล่นเกมเหมือนเขาใช่ไหมเลิกคบฮะ
อืมอืมอืม
ให้เพื่อนเลิกคบมึง ใช่เลิกพูดมาได้ตอบอะไรวะเนี่ย ก็คุยกันเอ้ยมึงกูกับมึงเพื่อนกันจะมาทะเลาะกันเรื่องเกมแค่นี้เองเหรอแค่เรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ คุยกันดิเออชิบหายมีคำถามมีสาระกว่านี้ไหมเนี่ยพี่ปิมติ่งวงอะไรคะ อันนี้คืออยากรู้จริงๆเช่น บี ที เอส Blackpink ก็อด เซเว่น ค่ะติ่งในที่นี้คือชอบเวอร์ใช่ไหมชอบแบบชอบมากตามกรี๊ดซื้อ
คั่วเปื่อย
เออมันซื้ออย่างนี้ดีเนาะ
สินค้า
มันเปื่อยดีเนาะ
อินวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีฮะไม่มีไม่มีผมไม่ได้ชื่นชอบวงเกาหลีอะไรเป็นพิเศษแต่เอางี้ถ้าอินอินเลยนะวงไทยก็ไททศมิตรอ่ะถ้าอินอินเลยนะถ้าพูดถึงอินอินเลยไททศมิตรครับผมแต่ถ้าเพลงที่คนชอบมากๆของไททศมิตรก็น่าจะเป็นแดงกับเขียวแต่ผมเนี่ยชอบบางขายถั่วนะครับลองไปหาฟังดูบังขายถั่วดีมากนะครับพี่ปิมเคยเรียนโรงเรียนอะไรมาบ้างคะและรู้สึกยังไงกับโรงเรียนนั้นถามว่าผมเคยเรียนโรงเรียนอะไรมาบ้างเอาเท่าที่จำความได้แล้วกันอนุบาลจำไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมช่วงประถมเนี่ยปหนึ่งปสองปสามผมเรียนที่วัดของเก็บโรงเรียนวัดของเก็บนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเลยสามพรามปสี่ปห้าปหกเรียนที่โรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมลหนองแขมมหนึ่งมสองมสามเนี่ยนะครับเรียนโรงเรียนวัดรางบัวแล้วก็ไปเรียนกศนที่โรงเรียนวัดไร่ขิง
อืม
นะครับผมผมเรียนจบกศนมหกนะครับไม่ได้เรียนต่อไม่ได้เรียนต่อปริญญาหรือเรียนอะไรที่จริงจังนะครับผมเรียนแค่กศนเท่านั้นนะครับรู้สึกยังไงกับโรงเรียนเหล่านั้นก็คิดถึงความทรงจำที่เยอะมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นวัดรางบัวนะครับเป็นช่วงมต้นช่วงกำลังแบบทำนู่นทำนี่ห้าวๆติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยความทรงจำจะเยอะมากแต่ถ้าถามความคิดถึงจริงๆเลยนะผมคิดถึงวัดศรีนวลที่สุด
อะไรนะ
เบา
วัดศรีนวลธรรมวิมลเร็วๆนี้จะไปถ่ายคลิปที่วัดศรีนวลแล้วน้องๆคนไหนที่เรียนวัดศรีนวลไม่รู้ว่าคลิปนี้ออนอ่ะผมไปหรือยังแต่ถ้ายังไม่ออน เราเจอกันนะทำเรื่องขอก่อน
ๆพอ
<laughs> พี่ปิมจบโรงเรียนวัดรางบัวรุ่นที่เท่าไหร่ครับเพราะผมก็จบรางบัวเหมือนกันจบรุ่นที่เท่าไหร่วะ ตอนเข้าอ่ะจำได้ว่าผมเข้ารุ่นหนึ่งร้อยสามปีจบก็ร้อยหกตอนนั้นเนาะก็เรียนสามปีเนาะเหตุผลอะไรที่ทำให้ครอบครัวหรือชีวิตคู่ไปรอดหรือไม่รอดเพราะอะไรเหรอครับช่วยตอบผมทีเออเนี่ยคำถามแบบเนี้ยดีๆเนี่ยมีมาบ้าง เงินครับ เงิน เฟียสเลยนะก็จะมีคำพูดแบบว่าเท่ๆคนเราที่เลิกกันน่ะก็เพราะว่าไม่รักกันครับ
อืม
แต่ความเป็นจริงครับท่านผู้ชมความรักมันไม่
หายาก เงินทั้งนั้น
อืม
ได้อยู่ได้แค่คำว่ารักครับท่านผู้ชม
มันจะนำพาเรื่อง
รักความเข้าใจให้
ราวต่างๆมาทะเลาะกัน
อืม
อภัย
ย้อนเรื่องเงิน
เงิน เงินเป็นตัวแปรสำคัญมากท่านผู้ชมแต่ถ้าทะเลาะกัน
เพราะว่าทะเลาะกันปั๊บยื่นตังค์ให้ก็หายแล้ว
อืม
ก็เรื่องเงินเงินไม่พอใช้ลูกไม่สบายแม่ไม่สบายพ่อไม่สบาย
ใช่เงิน อืม
เงินไม่พอใช้พอมีเรื่องเงินเข้ามาเนี่ยความเครียดก็เข้าไปอยู่ในครอบครัวเข้าไปอยู่ในบ้านมันจะส่งผลต่อหลายๆเรื่องทำนู่นก็ผิดหูทำนี่ก็ขัดตาผมว่าเรื่องเงินน่ะแม่งเป็นปัจจัยที่สำคัญมากท่านผู้ชมในการที่ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยแม่งไปด้วยกันรอดและไม่รอดโอเคละความรักมีส่วนสำคัญความเข้าใจมีส่วนสำคัญ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เนาะ ใช่ใช่ใช่
แต่เงินต้องมาก่อน
เรื่องนอกใจเรื่องรักเดียวใจเดียวอ่ะทุกอย่างแม่งมีความสำคัญแต่สำหรับผมสำคัญที่สุดคือเรื่องเงินหลายๆคนฟัง
ไม่มีเงินกับบรรลัยเหมือนกัน
อืม
ถึงจุดนี้แล้วโหยปิมมึงแม่งหน้าเงินว่ะอะไรมึงก็พูดถึงเรื่องเงินผมไม่รู้หรอกว่าเงินมีความสุขไหมแต่ถ้าไม่มีเงินทุกข์แน่ๆครับท่านผู้ชมนะ
ใช่ใช่
ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ห้องของ กูอย่างชอบคำถามเลยถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวของห้องคุณเลมอนมีคำว่าคุณด้วยนะและมีเหตุจำเป็น ที่ ที่ต้องกูหน้าแดงเลยนะ
อืม
ที่ต้องนอนที่นั่นอยู่กันแค่สองคน ส่งคลิปนี้ให้น้องดูด้วยนะ ต้องถามว่าน้องจะทำอะไรไหม
อืม
คือไม่ทำแน่ๆฮะ ผมก็ไปยกผ้าห่มยก
คนที่มันเปย์เงินให้
นะอืม
หมอนอีกชุดหนึ่งมานอนที่โซฟาข้างนอกไง เข้าใจไหมส่วนน้องก็นอนในห้องนอนบน
พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น ประกายความสุขทุกครัวเรือน
ซี ซี Cream Speed Power บาทเดียวช่วยปกปิดรวบตึงในหนึ่งเดียวจากเคที่ดอย
ห้องนอนบนเตียงผมก็มานอนข้างนอกนอนตรงระเบียงตรงไหน ก็ได้ตรงระเบียงวิวดี เนอะเซมอน
อืม
พี่คิดว่าพี่จะมีโอกาสทำเพลงไหมคะ ถ้าทำจะทำเพลงแนวไหน
อร่อยยัง
ให้กูทำเพลง ลองฟังสักท่อนไหม ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิตไปแค่ผ่านผ่านไปเท่านั้น เท่านั้น อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม เธอสบายดีไหม
อ้าวเดี๋ยวเขาเช็ดได้ไหมเนี่ย
เธอกลัว
อืม
เดี๋ยวเขาเช็ดกันนะ
หรือเปล่าถ้าตรงนั้นไม่มีใคร
เดี๋ยวค่อยเช็ดเนาะ
อ่ะนั่นแหละครับผม พี่เปียมช่วงไหนคือช่วงที่เศร้าที่สุดครับ เกลียดลูกมาก เศร้าที่สุดในชีวิตก็เป็นช่วงน้องเสีย ตอนที่พ่อผมเสียเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ร้องไห้เวอร์เลยนะ แต่ก็เสียใจอะร้องไห้ก็มีนะ แต่น้องเสียนี่คือแบบเหมือนคนบ้าเลยท่านผู้ชมผมย้อนกลับไปตอนนั้นผมวิ่งเอาหัวชนกับกำแพงอะคือเหมือนเหมือนคนบ้า ตอนนั้นแบบสติหลุดเลย อืม safe zone ที่ดีที่สุดสำหรับพี่คืออะไรครับ คำถามโคตรดีเลยบ้าน ถึงแม้หลังๆกูจะโดนผีบ่อยก็เถอะ
อืมกินอิ่มเป็นนี่ตลอดเลย
ไม่เป็นไรง่วง
เฮ้ยผมไม่ได้ตลกนะท่านผู้ชมมันน่ากลัวขนาดที่ว่าผมอะนอนอยู่อะแล้วมีคนเอาก้อนหินอะมาเขวี้ยงใส่หน้าต่าง
ง่วงอืม ไม่วะ
หน้าหน้าต่างตรงเนี้ยมันเป็นกระจกใช่ไหมแล้วเขาก็ปาปามาโดนหน้าต่าง ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วอะเขาก็ไม่ฟังกันมาหน้าบ้านอย่างเงี้ยแล้วหมู่บ้านเนี้ยเขาอยู่กันเงียบๆนึกออกปะแบบมาเบิ้ลมอไซค์หน้าบ้านผมอะ
เสียดายเกิน อร่อยนะ
อืม
ก็เรียกผมเนี่ยพี่ปิ๊มพี่ปิ๊มมาเบิ้ลมอไซค์
เพราะว่ามันเค็ม
ฮะ
ข้างบ้านผมก็แบบไม่ค่อยชอบอะนึกออกปะคือเสียง
ก็ว่ามันเค็ม
ตอนเย็นเอาไปอีกไง
มันดังผมขออย่างเดียวเลยเจอผมที่ไหนเนี่ย
นะจะเอาไปอีกเหรอ
ไปเหลือง
แบบถ่ายรูปกอดซึ่งผมยินดีมากๆเพราะอันนั้นคือ
อ๋อมันไม่เสียเหรอ
เสียแล้วใส่ถุงไป
อยู่หน้าบ้านผมออกจากบ้านคือบุคคลสาธารณะแต่ผมขอที่เดียวที่เดียวจริงท่านผู้ชมคือที่บ้านผมขอเลยในรั้วบ้านผมขอแบบขอจริงๆอ่ะแล้วผมเป็นคนทำงานแบบตอนกลางคืนอย่างเงี้ยตอนเช้าผมจะนอนพอตื่นมาเมื่อเช้าเงี้ยแล้วผมหงุดหงิดนึกออกปะแต่แบบพอผมเห็นจอพูดออกไปพอเราด่าไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เสียได้ไงเค็มขนาดนี้
แม่งโคตรอิ่มเลยว่ะ
อย่างเงี้ยยาวไปสองคลิป
กลับไปที่บ้านเลยโล่งอะ กูว่าเลยจริงๆอ่ะถ้า
ไปค่ะ
พอไปตัดต่อก็ไม่เป็นโฟ
น้องๆเจอผมข้างนอกเขาจะรู้
อ๋อ
ร์เค
นะผมเจอข้างนอกนี่ผมแบบเฮ้ยมาแต่ถ้า
อยู่นี่เหรอ โอ้ย
อือ
กอดกัน
อื
หือ
ม
ผมขอที่บ้านแค่ที่บ้านพอจริงๆท่าน่ผู้ชม
อะไรนั่นน่ะ แม ตูดแดงโล่เลย
แต่ว่าไม่ได้หลอกโต๊ะปูเปล่าเลย
พี่จะให้ลูกทำอาชีพอะไรเหรอคะ
เออได้ว่ะเฮ้ย
อืม
เกี่ยวอะไรกับลูกวะ
ได้ไหม
ให้มีก่อนตอนนี้ยังไม่มีเลยให้
บ้าตัวอย่างใหญ่
ตามึงโต๊ะปูออกกล้องเลยเนี่ย
มีก่อนถ้ามีแล้วอยากทำอะไรก็เรื่องของมัน ขออย่างเดียวไม่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายก็พอเออทำไมพี่ไม่ซื้อบ้านใหม่ล่ะแต่เลือกที่จะ
เขาหลอกตบฮะ
renovate บ้าน
เขาหลอกตบ ไม่มียุงครับไม่มีแมงวัน
ขอบคุณมากสำหรับคำถามไม่มีสาระนะฮะ
เนี่ย
หลอกตบนะครับ
ทำไมคุณถึงเลือกซื้อบ้านหลังนี้แล้ว renovate ผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเชื่อไหมนะครับ เป็นบ้านที่ผมไม่อยากได้ที่สุด